สวัสดีครับ วันนี้ทางสวนเกษตรเสริมทรัพย์ครับ จากที่ลงในเพจไปครับ ที่ลูกค้าปลูก เมื่อตอนต้นปีครับ ต้นสตาร์แอปเปิลจัมโบ้ครับ ลูก 4-5 ขีดนะครับ ดูลูกกัน ครับผม ลูกค้าปลูกไปไม่ถึงปีครับ เริ่มติดลูกกันแล้ว ที่ลงไปในเพจ เรามีนะครับจำนวนจำกัด 4 ต้น นี่ครับไซส์นี้เลยสวยๆครับ 3,500 บาทครับ พร้อมจัดส่งฟรีครับ ความสูงอยู่ที่1.60 เมตรครับ ถ้าไซส์นี้นี่พร้อมเอาไว้ลูกเลยครับ ดูแผลนี่ครับ เป็นไม้ทาบกิ่งสวยๆกันเลยครับ แผลเนียนกริบเลยครับ พร้อมปลูกครับและสามารถเริ่มเอาไว้ลูกได้เลยครับ 3,500 บาทเหลืออีก 4 ต้น พร้อมจัดส่งฟรี เดี๋ยวพาไปดูมีอีกสองไซส์ครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย นี่เลยครับ นี่ครับ โอ้โห สวยๆกันเลยจำนวนจำกัดนะครับ 3,500 บาท พร้อมจัดส่งฟรีครับ พุ่มสวยๆกันเลย พร้อมเอาไว้ลูกได้เลยครับ
ใหญ่มากเลยเนี่ย ในลองวางเท่าคนหน่อยสิ
ผมก็1.80 เมตรครับ ความสูงนี่1.60 เมตรสวยๆกันเลยไซส์อย่างนี้
มี
โอ้เหลือ3ต้น แล้วมีอีกไซส์หนึ่งครับ
เป็นไซส์ไหนฮะ
นี่ครับ ไซส์เมตรนิดๆนี่เริ่มติดลูกไปก็มี แต่อย่าเพิ่งไปเอาไว้ฮะนี่ยังเล็กไปหน่อย นี่ครับ
เริ่ม
ไซส์นี้ 2,000 บาทครับ เหลือประมาณ10ต้น
จะส่ง
ฟรีเหมือนกัน
ฟรีเลย
ฟรีเลย ช่วงโปรโมชั่น โอ้โหแต่ไซส์ 1,500 นี่หมดแล้วครับ เหลือ3ต้นเอง นี่ครับ
อันนี้ไซส์ 1,500เนาะ
ครับผม
จะส่งฟรีเหมือนกัน
จัดส่งฟรีเหมือนกันครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทางสวนเกษตรเสริมทรัพย์ครับ แอปเปิลสตาร์จัมโบ้โอ้โห อร่อยไม่มีที่ติ กินทานละมุน รสชาตินุ่มนวลเหมือนน้ำนมเลยครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ